แนะนำการใช้งานนะครับ เกจวัดหัวลูกสูบนะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับ 4 จังหวะ 2 วาล์วนะครับ ก่อนอื่นลูกค้าจะต้องคลายน็อตตัวนี้ออกสักนิดหนึ่งนะครับ และทำการถอดเกลียวตัวนี้นะครับ หมุนเข้ากับฝาสูบนะครับ ตัวนี้นะครับใช้กับ 4 จังหวะ 2 วาล์วนะครับ เวลาที่เราใส่เข้าไปแล้วนี้นะครับ ฝาบางตัวนะครับ มีการดายเกลียวมาจากโรงงานนะครับ ซึ่งตำแหน่งนะครับที่ล็อกน็อตอาจจะหมุนไปที่ ไม่ตรงกันทุกฝานะครับ เราทำการ หมุนเข้ามาตำแหน่งที่เราขันน็อตได้สะดวกนะครับ ตัวไหนถ้ามันมีความห่างนะครับ ลูกค้าสามารถหาแหวนรองได้นะครับ เพื่อให้ตำแหน่งน็อตเราหันมาทางที่เราใช้ ขันได้สะดวกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการใส่เกจเข้าไปครับ หลังจากใส่เกจเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ทำการล็อกน็อตนะครับ เกจก็ใช้งานได้ปกติครับ ส่วนนี้นะครับ ตรงนี้เป็นฝา 4 วาล์วนะครับ ฝา 4 วาล์วทุกฝานะครับ จะมีตำแหน่งความสูง ไม่เท่ากันนะครับ ส่วนตัว 4 วาล์วตรงนี้ลูกค้าจะต้องสั่ง ว่าจะไปใช้รุ่นไหนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวทางเราจะจัดการให้นะครับ